สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่ผม POXDeity ซี เอช นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map Jailbreak อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา camping นะครับผม ก็ผมอยากลอง camping บ้างนะครับ อยากเกรียนโจรบ้าง เมื่อกี้โจรมันเพิ่งฆ่าผมไปหมาดๆเลย โอ้โห so sad มามาไปดูกันเลยนะครับผม เอาตก ขึ้นไม่ได้ด้วย เอ้ย นี่มันโจรนี่นะ อย่าหนีสิ เฮ้ย อย่าหนี <laughs> ไป โอ้โห ค่าหัวเยอะนะเนี่ย นี่แหละ ไอ้หนูที่เขาเรียกว่า camping ต่อยไปทีนึงให้พิมพ์ว่าอะไร อยู่ camping <laughs> นี่แหละตัวจริง รู้จักตัวจริงเปล่าไอ้หนู <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ อย่า <laughs> นี่มัน นี่มันหนีเข้ากับดักชัดๆ มานี่ เฮ้ย โอ้โห ล่อ อาร์ พี จี เลยเหรอ เฮ้ย อย่า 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 ผม ผมล้อเล่น อย่า โอ้ แค่นี้ให้ลงหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ เกม โอ้ อะไรมันจะโชคร้ายขนาดนั้นวะ โอ้ สายโหดกระโดดจับ โอ้โห อย่างเฟี้ยวเลย นี่ ต่อย ต่อยไปหน่อย พวกนี้ฆ่าผมไว้เยอะ ปีนขึ้นไปแคมป์ ผมต้องปีนขึ้นไปแคมป์นะครับผม เอ้า โอ้แค่นี้ยังตก เกมอะไรเนี่ย เฮ้ย นั่นมันโจรนี่นะ นั่นมันโจรมาให้เราจับซะเถอะ ยิงยิงโอ้โหว่าวทุกเม็ดเลย ไม่มีนัดไหนโดนเลย ยิงเฮ้ยโดนหนึ่ง เอาเฮ้ยกลับมา กลับมาสิ ไปชนต้นไม้แหกอีก เฮ้ย ปืนฮิว ทำอะไรไม่ได้หรอกอยู่ในบาเรียนะ โอ้โหแม่งล่อ อาร์ พี จี เลย ไม่ อีกแล้วกูตายอีกแล้วไปแหละ